สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม อยู่กับช่อง YouTube รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ นี่ก็พามาดูการรื้อเครื่องครับนี่ เครื่องแมคโครครับผม มีเสียงดังครับนี่ เลยถอดมารื้อวิจัยดูครับนี่ เกิดมาจากสาเหตุอะไรครับนี่ ก็ทราบสาเหตุเป็นบางส่วนแล้วครับนี่ แต่ยังไม่หมดครับนี่ ต้องรื้อมาดูว่าอะไรเสียหายบ้างครับนี่ ปีกแตกวะครับ สูบหนึ่ง
ฮะ นั่นแหละที่มันวิ่งขึ้นไปโขก
นี่ครับ สูบนี่แหละครับ มีปัญหา สูบหนึ่งครับนี่
เดี๋ยว อันนี้สูบหกครับ
สูบหกวะ
หก
สูบหกแตก
แตกครับนี่
กระโปรงแตก
แตกเนื่องจาก
กระโปรงนี้แตก
ประกับชาร์ปอกตัวหนึ่งนี่น็อตขาดครับผม นี่ครับ น็อตตัวนี้ขาด
มันฟื้นไง
น็อตตัวนี้ขาดครับผม
เพื่อที่เอาตัวรอด
ทำให้ประกับหลุดครับผม
อู้แรงเบี่ยงดิไอ้พูดพวง
เอานี่น็อตตัวนี้
ประกับหลุด ชาร์ปหลุดครับผม
มันแตกอ่ะ
ครับ ทำให้นี่ครับ ลูกสูบตัวนี้แตกครับนี่ สูบหกครับผม
16
แตกเอง
ไม่รู้ว่าต้องได้เปลี่ยนก้านใหม่หรือเปล่าครับนี่ ต้องไปเช็คดูครับนี่
หกก็ใหม่ หกแตกสอง
สาเหตุมาจากตัวนี้ครับนี่
สายวินหลังเครื่อง
ประกับ
สายวินหนา
ชาร์ปอกครับนี่หลุดออก
เจียงยนต์โซนไว้ โอ้ย
โซนเราเว้ย มวยเจียงเพลิงกับมวยเจียงยนต์
นี่ครับ ลูกพี่ลูกน้องครับนี่ รุ่นพี่รุ่นน้องนี่
เออ รุ่นพี่รุ่นน้อง
มีรายการครับนี่
กำลังฆ่ากันอยู่
มีรายการครับนี่ มีเถียงกันแล้วครับผม
ดูปากชาร์ปตรงกันไหม
เออ
ปากชาร์ป
กับเนี่ย ปากชาร์ปนี่
เออ เองก็ดูไอ้ช่างยนต์
โอ้ย บักช่างยนต์
โอ้
อันนี้ผมไม่ได้จับมานาน
วิชามันหาย
จับแต่อันนั้นหลายเนาะ
เรียกคืน
จับอย่างอื่น
จับแต่กบเนาะ ไม่ได้จับไปเจ
จะไปจับลายอยู่
เรียงไว้เป็นชุดเป็นชุดอันนี้เป็นลูกครับนี่ จะได้รู้ครับ
โอ้ 300,000 ทอง 2 บาท เพิ่นสิมาเรียรายซุ่ม 600 ได้ คันละหมื่น คันละหมื่น เพิ่นว่า ว่าอะไรคันละหมื่น บาทนั้นบาท หมดเลย หมดเลย คันละหมื่นน่ะมึงเอ้ย หมุนเบิด
มีอย่างเหลือ
อย่ โอ้ จะเขาจะหายไหม อย่าให้เขาว่าได้ อย่าให้เขาว่าได้ เออ โอ้ย เสียชื่อเสียงหมด
มีรายการหมดนี่
เขาก็ซุบมาถึงแล้วฟ้าวเปลี่ยนได้ไหม อย่าให้เขาเลี้ยวทัก
ถูกยัง
มีการแซวกันขึ้นนิดหน่อยนี่
15
เฮ็ดเป็นบ่ละจาน โอ้ย ไผสิเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่ได้ เอ้ย เฮ็ดหีหน่อยมันเนาะ มันบ่แม่นได้ เฮ็ดบ่ได้
ดูเรียนรู้ไปพร้อมกันครับผม
เอาไม้มา เดี๋ยวกูสิวัดให้
ผมก็ไม่เคยดูครับนี่
แทกจากบนหันลงมาเด้อ ใส่เลย
ไม่เคยถ่ายเขาด้วยเครื่องครับนี่ ไม่มีวิชาความรู้ครับ เรียนช่างกลครับ ไม่ได้เรียนช่างยนต์
รู้ว่าจะบอกแล้ววันนี้
แน่นอน หาเมียติ
เออ
คนผลิตเนาะ
คนผลิตได้ บ่แม่นคนผลิต
เทคนิคการผลิตเนาะ
ครับ รู้แน่
สี่ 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 สี่
โอ้ แน่นอนครับนี่ ยังไม่ลืมวิชาครับนี่
ยังไม่ลืม ยังไม่ลืม
ประมาณอยู่
ผมว่าแต่จะคืนเขาหมดแล้วนี่
ว่าแต่คืนไอ้สีเขียว ใบสีเขียว
ว่าแต่ไปกับเขาหมดแล้ว
นะ ถ่ายรูปนิ่งอ่ะ ชูน้อยเอากี่หมื่นละ หนึ่งไม่เซ็ตน่ะ
นี่เอากี่หมื่นเอา
นี่นะ
อ๋อ นี่ถ้านี่ติดจากยูทูบเอากี่หมื่น เอากี่หมื่นทุกคลิปได้
คุยใส่แอร์
เฮาต้องเปลี่ยนชาบใหม่หมดบ่ช่างจอย เปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นจังได๋
อ๋อ
ตอนนี้เฮายังบ่ฮู้เหตุ อ๋อ แต่ว่า อ๋อ ตอนนี้มีเส้น
มีเส้นต้องเจียใหม่
เออ
อ๋อ
ตัวนี้บ่ทันเป็น หรือว่าเฮาสิเปลี่ยนคาบเอาได้
อ๋อ ต้องออกรื้อมาดูก่อนครับผม
ยกไปเช็คเมน
อยากเช็ค แต่ว่าเดี๋ยวเบิ่งขั้นต้นก่อนว่า อาการของแท้ๆเขาเป็นอิหยัง
ยังวิเคราะห์ดูก่อนครับนี่ ต้องยกข้อออกมาดูครับนี่
ปกติแล้วนี่ ถ้ามันออกอย่างนี้แล้ว แต่มันผิดปกติมันก็สิมือบ่หมุน หมุนบ่ได้
มันเอียง มันเอียงนะครับ
แต่ทีนี้ปัญหาของมันนี่คือ มันเป็นเพราะไอ้กระโปรงลูกสูบแตกหรือบ่ แตกลงมาขัด ขัดแล้วก็มันก็กระชากใส่ไอ้บาร์ตัวนี้
ขา
ดเลย เลยเฮ็ดให้น็อตขาดก็เลย
มาดูช่างวิเคราะห์ครับนี่
โป๊กโป๊กเลย เพราะว่าชาบไม่ละลาย
เกิดจากสูบหกครับนี่ นึกว่าชาบละลายครับนี่
เดี๋ยว
ไอ้บางๆ เมื่อกี้
ปรมาจารย์อีกสักรอบหนึ่ง
อันนี้ครับ แบน
ว่าสาเหตุที่น็อตเขาขาด กระโปรงสูบ
นี่เขาเรียกชาร์ป
นี่เขาเรียกชาร์ป
เออ
นี่ละลาย ไม่ละลาย
สี่
ไม่กระเดาหนู มันร้อน ก็เลยละลาย แต่อันนี้คาดว่าน่าจะชาร์ปละลายแต่แรก แต่เปิดออกมา ตัวนี้น็อตขาดนี่ เออ ประกับชาร์ปอกนี่ มันขาด
มันขาดปุ๊บทีครับ นี่น็อต
ครับ
มันจะหลุดออกตัวหนึ่ง
เออ มันขาดตัวหนึ่ง
มันคือจะมันขาดปุ๊บเลย
ขาดแล้วเวียอันนี้ม้วนนะ เริ่มใจแม่ เวียลองตอนใจเวียน่าจะกระแทกเนี่ยนะเวีย ก็ชาร์ปมันหลุดออกหมดไง มันจังหวะลง จังหวะขึ้นมันกระแทกนะผมว่า
ชาร์ป เออ ขาดทั้งสองบ่
ครับ
อันเดียว
บ่ ขาดอันเดียว
อันเดียวเลย
อีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
มาเบิ่ง
อีกตัวหนึ่งบ่ขาด บ่ขาด
มันยืดมันอะไรไหม
บ่ขาดตัวนี้นะ แล้วผมว่าน่าจะหลุดออกก่อน ที่บ่ขาดตัวนี้น่าจะอยู่แน่น แล้วมันตีกันนะครับ ตัวนี้มันเลยขาด
จังหวะกระชากลง
ครับ มันเลยขาด เพราะตัวนี้นะหลุดออกก่อนนี่ตัวหนึ่ง
ตัวนี้มันเหมือนไม่มีรอยร้าว
ครับ มันคือขาดออกเลย
ขาดเลย
ขาดทีเดียวขาดเลย
เออ
หัก มันงัดกันก็ขาดเลย
เอ้ย อาทิตย์มุยไปรอเจงห้อย มาจากตัวเนี้ยหลุดออกก่อนนี่ ตัวที่ว่าไม่ขาดนี่ หลุดออกก่อนแล้ว ตัวนั้นเนี่ยมันรับคนเดียวอ่ะ มันงัดอ่ะ
อยู่ตัวเดียวกันโป๊ะโป๊ะ
ครับ มันงัดอ่ะ มันรับตัวเดียว วิเคราะห์สาเหตุครับผม
ละลายแล้วครับ
มันอยู่นานเนี่ยผมว่านี่จนนี่ถูจนสึก
ใส่โดนเลยที่นี่
ดอกเวียงเลยเนี่ย
เอ็ม ดอกชาบอกนี่ อกไม่ต้องถอดบ่ ต้องถอดชาบอกก่อนไม่ใช่เหรอ ประกับ
อ่ะ คลายเมนทีนี้
คลายเมนชาบอก
นั่นให้
เบอร์ 19
19
จัดให้เขาหน่อย จัด
มาดูผัวยนางถอด
ผัวยนางไปเลยเนี่ย
กับชาบอกกันนี่
เอาก็ไม่เอง เพราะว่าเร่งตองไอ้หน้าว่าตองไอ้หน้าหน้ารถดอกนอนอยู่
โอ้ ยังเคยหนักบ่
อ๋อเฮ้ย ตองเติ้งกับตัวอะ ต้องตรงเท่าตัว ตัวมันน้อย
มาเธออยู่เงียบเงียบเงียบ
เยอะ ไปลืมเลย ไปลืม เรียนนี่เกี่ยวจะเทอมทำสี่สูบเนาะ ฮะ ให้ทำสี่สูบเลย
มันมีเครื่องหกสูบเลย
กำลังรถไถ
ห้องนก ห้องนก
เนี่ย
เนี่ยอะไร
รถไถ ครูโยมอลังอากูนักเรียนรู้แล้วเขาเป็นบาท <laughs> เกิดการเรียนรู้เลย ไอ้ฟอร์ดนะ ก็ให้ไอ้นักเรียนรื้อ รื้อแล้วขับไม่ได้
ครูก็ใส่ไม่ได้ ครูก็จำไม่ได้ นักเรียนก็จำไม่ได้ นักเรียนก็ว่ามีครูอยู่เนาะ ไม่ได้จำแล้ว
ถอดเลย ถอดเลย
ตากล้องก็จะจูนอยู่คาไหม
บ้านที่ เดี๋ยวไม่ตามงานเวียนนะ
ไม่ตามงานไง
ธรรมดาวันนี้
เออ โอ้
เอาไว้ มาใส่เวียนบ้านดิ
3 4 อ่ะ หิน 3 4 ตังติ้ง เออ อยู่ก็ระเบิดมันก็จะได้ มันจะกบพันมัน
2,000 น่ะ
โอ้ ตอนนี้
มีแล้ว มีตังค์อยู่เท่าไหร่ 400 น้ำมัน ตังค์เติมน้ำมันนี่นะ
แม่พอเต้นให้หน่อย เมื่อกี้ว่าจะยืมตังค์ให้
เติมน้ำมันทำไม น้ำมันขึ้นสีแดงอะ
ใช่
นักជ្រុកមួយវាដិត
นะ เดี๋ยวก็รู้ครับนี่ ข้อนี้จะเสียหายเป็นรอยมากน้อยแค่ไหนนี่ ถ้าข้อไม่เป็นอะไรมากก็รอดตัวไปครับนี่
ต้องรื้อหมดเลย ใส่หมดเลย
เซ็ตใหม่อ่ะ
น้ำมันเนาะ น้ำมัน น้ำมันเนาะ ก็ปัญหาที่
เดี๋ยวผมรื้อให้ได้รายละเอียดนะครับ ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับ บ่เคยเห็นเลย เป็นไปได้หนึ่ง น็อตคายออกมาก่อนตัวแรก
น็อตคายออกมาตัวแรก แล้วตัวนั้นมัน
เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวแล้วมันรับแรงหลาย มันหัก
หล่น ไอ้ ครับ ทนแรงกระแทกไม่ได้ ก็เลยกระแทกหัก
ครับ
ตัวนี้มันเอียงกันนะ
เออ พี่ ตัวแรกมันหลุดออกมาแล้วไง มันค่อยๆ คลายแล้วหลุด
ตัวที่ยังไม่ขาดนี่คือ
เออ ตัวหลุดออกมา
อัตโนมัตินะ สั่นสะเทือน คลายมา
เออ ก็คลายมา คลายมา คลายจนหลุด
หล่นป้อง
แล้วไอ้ตัวที่ขาดนี่คือมัน
ตัวสุดท้าย
ครับ มันโยก มันงัดกัน
หักเปาะ ปักปักปักเลยบาด
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็หนึ่ง กระโปรงแตก ลงมาใส่เขา
อ๋อ กระโปรงลูกสูบอะครับ
เบียด ครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็
ความคิดผม ผมว่าน่าจะน็อตหลุดก่อน น็อตหลุด
คันกระโปรงแตก ปองไปเบิดได้
น่าจะน็อตหลุดก่อนครับ
ไม่ มัน
มันลงอยู่แล้วเนาะ
ถ้ากระโปรงแตกนะ เครื่องมันฟาดมาทางพี้
มันลง มันต้องลงท้องอ่างอยู่แล้วนะ
มันก็ต้องโดนฝั่งทางนี้ แต่ว่าพวกเสื่อพวกหยังสิบ่เป็นหยัง เพราะว่าชายมันจะลงมาลึกนะ ใช่ นี่เขาลงมาลึก
นี่นะ
มาดูการวิเคราะห์สาเหตุครับนี่
มันหมุนมาพี้ เอาลองบิดหมุนมาพี้ บ่ เออ นี่แหละ ทรงเนี่ย นี่แหละ ตัวนี้แหละ
แล้วมันมีรอยอยู่
มีไหม
อ๋อ มีรอยตรง
รอยมันฟาด
เออ รอยมันฟาดนะ รอยตัวนี้มันฟาดใส่ ก็ยังดี ยังมีช้ำ มันต้องเช็คกับเมนเรานะ โอ้ เมน
เพิ่นว่ามันต้องเอาไปจับก่อน เพราะว่าบ่ฮู้ว่ามันสิเบี้ยวบ่ เพราะว่ามันกระชากจังซี่ มันโอกาสมันเบี้ยวมี เอ้า ตั้งขึ้นบาด
มันเป็นหยัง อาพาธนี่มาจากไหน
มาแต่ยังซะวะ ยังต้องสลับอะ
อะไร
เดินทางดาวเจงลงมา
งัดอะไร
ถอยมันจบ
สาสาด้วย
โอ้ย
อันนี้
สมควรได้เช็คอยู่ดอก
กันรุ่นบ่ครับ
ครับ แตกเลย พอแต่มันปอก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 
การอันนี้ไปหมดแล้วเนาะครับผมว่า บ่ยังแล้ว
มันเหมือน มันจะเป็นเหมือนอกละลายอะนะ
อกละลาย
ดูยากมากนะอกละลาย แต่นี่มันไม่ใช่ละลาย มันแตก
มันสึก
มันกระแทก เพราะว่าไอ้นี่มันหลุด หลุดแล้วไอ้นี่หนัก ตัวนี้รับอยู่ตัวเดียวนะ
ต้องปั๊ม ต้องปั๊มได้เนี่ยเนาะ
ปังปังปัง นะ
ต้องปั๊มได้เนี่ยเนาะ
ไหน
ดูเติมนี่
ใช่
ปั๊มแล้ว ปั๊มกับไอ้
นี่ หนังสือไทยกระดาษ
มูเล่ตัวใหญ่
อ๋อ กี่ไว้ ไว้ยังไง
นี่มา จับเลย รถดักไทยอย่าง
อ๋อ
เรียบเรียบ
เองเพิ่งรู้บ่
บ่ฮู้นะ ไม่รู้ยังไม่ผิด
ผมไม่รู้ ท่านรองคะ
ผมไม่รู้ ไม่รู้
เห็นว่าทางพรรคอย่างนั้นอย่างนี้ ผมไม่รู้ ก็เขาไม่รายงานผม ผมจะไปรู้ได้ยังไง
อยู่เฮือนได้ไหมครับ เดินก็เดิน
ตามอย่างนี้ถ้าบ่ฮู้ เห็นหมู่เขาลุกขึ้นเบิด เราลุกไว้นะ แนมมา เลยที่เพื่อ โอ้ย โน โน
ปานนั้นก็ยังมาเป็นเนาะ เอานุ จัดการ ไฮไลท์
ข้อเหวี่ยงซิ่ง
ข้อเหวี่ยงซิ่ง
จัดการ
เอาวางนี่
ไฮไลท์ครับนี่ ยกข้อเหวี่ยงออกก็รู้ครับนี่
ข้อเหวี่ยงซิ่ง
นี่ครับผม เป็นรอยไม่เป็นรอยครับ
ครับ ละลาย
แตก แตกไหม
ไม่แตกแล้ว ตัวนี้ตัวบน
มันโดนแล้ว มันโดน
ต้องเช็คหรือเปล่าเนี่ย
ศูนย์ไหน ดูสิ สแตนดาร์ดหรือเปล่า
นู่น ยิงน้ำมันเบนซินมาวะ นู่นเบนซิน
กดคัตเตอร์ฮะ
คลิกหน่อย
เฮ้ย บาตั้งก็ไปใจนะ
โอ้ 75 แล้วมันจะเจียได้บ่นี่
สำคัญหมดเลย
มัน 30 แล้ว ถ้าเจียได้ก็หวุดหวิด
วันนี้เนี่ย
ศูนย์สุดท้ายแล้ว
โอ้ มันเป็นสันเลยอะ สึกจะเป็นสันข้างๆ อะ
โอ้ เบียร์งัดไง เบียร์
โอ้ ชาร์ปอกละลาย
ละลาย
หล่น ตัวนี้ของตัวไหน
นี่ข้างหน้า
นี่อันนั้นนะครับ
ไม่ใช่ตัวที่ 5 ไอ้ตัวที่ 6 บอก
นั่น
ตัว 6 หรือตัว
ตัวนี้ครับ
ตัวนี้ใช่ไหม ตัว 6 อันนี้ยังอยู่บ่ อ้าว ตัวนี้มันหายเลย
ตัวนี้น่าจะแตก
เมื่อกี้
โอ้ย ได้จัดเมนคือว่าเนี่ย บาดนี้ขอเฮาที่
เฮ้ย อะไรมาลักกินอะไร
มัน 75 แล้ว
75
ไม่รู้จะเจียอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
ก็เท่ากับ 30 อะไรวะเนาะ
เรียนชัดนะ
ท่านอาจจะมีกระเจียวมันมาไง
จัดเรียงไว้สวยงามครับเนี่ยลูกสูบ
น้ำมันล้างสะอาด
อกละลายเลยสิ
ชาบอกละลาย
ซี่กบ
โอ้ เป็นรอย
จะให้
เป็นรอยเห็นนะ
เล่นตัวนี้จนไอ้นั่นเลย
เออ เล่นเสื้อครับ
เล่นเสื้อ ดีไม่เล่นกางเกง
นั่น
สองอันเลย
เกือบหมดแล้ว ก็พอจะทราบสาเหตุพอประมาณเท่านี้ เกิดจากอะไร
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับผม ช่องยูทูบ รอกกี้ ดั้มดินภูธรครับ
ถึงสามารถครับ
สวัสดีครับผม
สิได้ไปเกาหลีแล้ว